ตอนนี้เราอยู่ยามากาตะแล้วบรรยากาศตอนนี้ลบหนึ่งองศา
来たぞ来たぞあられちゃん。キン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 テキテキテテンテンピピピピクペポガチャも夢の
ตัวไม่ ตอนนี้เราอยู่ยามากาตะแล้ว ไปครับ ไปต่อ ยู บรรยากาศตอนนี้ลบหนึ่งองศา หนาวมากใส่เสื้อแค่สองชั้น ฮีเทคยังไม่ได้ใส่ เมื่อกี้อยู่บนรถไฟก็อุ่นเกิน มาถึงนี่ก็หนาวหนาวลบหนึ่งแล้ว อันนี้ทุกคนใส่ประมาณสองชั้นอยู่ยังไม่ได้ใส่อะไรเยอะแยะ
ประมาณสาม
เฮ้ยเราต้องยื่นพาร์ท เปิดประตูเรียกโบเปล่า
ลิโป้หนาวไหม
ไม่
<laughs>
ไม่เหลือ
ไม่
เออต้องถ่ายแนวนอนสิ
ขอวิบวับหนึ่งเพลงวับวิบวับวิบวับ
พนักงานขนของตึ๊ด
อันนี้งานเกษตรแฟร์ เรากำลังจะเดินไปโรงแรม ใช้เวลาเดินทางประมาณสองกิโล แต่หิมะไม่ตกเลยตอนนี้ หิมะหายหมด แต่ยังดีที่มันหนาว หนาวมาก ระวังล้อหลุดนะ เดินต่อครับผม โน่นไปเป็นขบวนวิ่งมาแล้วครับ ฮะ หลง หลงทางแต่ไม่หลงกล เขาถามจะไปรถบัสหรือรถหรือจะเดิน สรุปเราเดินใช่ไหม
รถบัสคันนี้หรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันครับ
หนูสองกิโลไกลเหมือนกันนะ
ตอนนี้
นั่งไหม
ยังไงก็ได้ข้ามครับ เขียวแวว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  เดินต่อไปครับ ขาลุย นี่ไม่ใช่ฝน มันคือหิมะ นี่ที่นอนที่นอน มาปึ๊บ มีชุดอันนี้ให้ใส่ด้วย โคมไฟทีวี อันนี้เครื่องอะไรไม่รู้ เตารีดเหรอ อันเนี้ย อะไรไม่รู้ ห้องน้ำ ห้องน้ำ โอ้
ฟันออกฟันออกปาก
ฟันออกปากเป็นยังไง ฟันออกปากเป็นยังไง
คือ
ไม่ใช่
มันไม่ออกอะ
ต้องทำฟันเหยินสิ เออ อย่างนั้นแหละ ฟันออกปากเป็นไง
เราปะ
กินอะไรกันอยู่ครับ
ถั่วเขาเรียกอะไรเนี่ย
เม็ดมะม่วง <laughs> import มาจากไทยแลนด์นะครับ <laughs> ขณะนี้เวลา สิบแปดนาฬิกา สามสิบนาที คือท้าลมหนาวเวอร์ตอนนี้ โอเค
ก็ถึงถามก่อนออกมาไงว่าจะกินอะไร
กินถั่ว
ถั่วไหมครับ
ไอ้ถั่วหัวสมถั่วราคานะครับ
เม็ดมะม่วง ถั่วมะพร้าว กินอะไรดีครับวันนี้ กิน เอ็ม เค กินอะไร กินอะไร
อยากกินอาหารไทยค่ะ ปิ้งย่างอะไรนะปิ้งย่างเนาะนะ
มาถึงญี่ปุ่นมื้อแรกอยากกินตำปูปลาร้า
เพื่อ ไปถ่ายรูปเมนูแม่ไหม
ตอนนี้เรากำลังหาร้านอยู่ไม่รู้จะไปร้าน
ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ
โอ้ ลม ลมเย็นเวอร์ เราจะไม่ผ่าไฟแดงนะ
ไม่ค่อยออกก่อนแล้ว หนาวมาก
เย็นมากหูเย็น
ต้องเอาหมูมาปิดหูแล้ว
คือเย็นแบบ เยือกเวอร์
เย็นดีมาก
หนาวขอ
ไงล่ะ
ขอเพลงหนึ่งเพลง
แบ็คพิง
<laughs> แคปชั่น วิ่งวับวิ่งวับ
เต้นไม่เป็นเพลงเนี้ยแต่อยากเต้นเพลงอันนี้สองมากกว่า
เพลงอะไร
ไอ้ที่มันเป็นดนตรีที่มิวเขาเต้นกับสามี
ไม่ใช่เพลงนี้ไงมันลังกังเก่งมันลังกังเก่ง นี่ไงเราต้องข้ามทางม้าลายนะครับ
ถามว่ามันหนาวไหมมันก็หนาวแต่ถามว่าอยู่ได้ไหมก็อยู่ได้แค่ไม่มีลม
หนาวแค่ไหนถามใจเธอดู
คือแบบ เออเขาเดินไปไหนกันแล้ววะ
เรากำลังหาร้าน
ข้าวเนื้อ
ข้าวหน้าเนื้อ ข้าวหน้าเนื้อใจเสือ ใช่เปล่า เดี๋ยววันนี้กงลี่เอ้ยกงยู หรือกงเต็ก
ตอนนี้ อะไรเอาสักกงอะ
กงกงหมา
กงหมา ปากคอเลาะลายมาก
หมานุษย์ฟังให้จบก่อน เดินครับ หาของกินกันต่อไป
พี่เอ็มอะ
มือขาดครึ่ง
ไม่ใช่มันไม่
เออนั่นไงน้องพิมพ์ เคอรี่อ่ะ ขวามือเออ เคอรี่
เคอรี่
กินแกงเคอรี่ค่ะ
กินเคอรี่
มือแรก นั่นไงนี่ไง
ชาบูชาบูชาบู ชาบูคำโตโตใหญ่ใหญ่ หุย เราจะกินอันนี้เหรอ มื้อแรกจัดหนักเลยนะ
เหมือนเกาหลีเลย เกาหลี
อ๋อเกาหลี
มาญี่ปุ่นกินเกาหลีจ้า
ไก่ไก่ป๊อป
ตามล่าไอ้หน้าแมว
อย่ามาทาง นี่ไงหิมะ
นี่ เราจะกินราเมงร้านนี้นะ
ป้า
ว่า
ทำมาก
อ้าย ไหน อ้าย ไหนถือสิ
จักรยาน
ขอสัมผัสหิมะหน่อย
มือเย็นมาก
เย็นมาก เออ เย็นเวอร์ เฮ้ย อ้าว อยู่คนเดียว อยู่ลำพัง ว่า ตอนนี้เราต้องเปลี่ยนร้านนะ อ่ะ หิมะ
หิมะ
เหมือนอันนี้เลยอะน้ำแข็งในช่องฟิต ปวดนิ้วเลยอ่ะไปจับหิมะมา
เมื่อกี้นะ
นี่ร้านเนื้อ
สีลม
นี่ไงร้านอาหารไทย ใครอยากกินต้มยำ
นะ อุ้ย